สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับการแข่งขัน Union Arena Shop Battle นะครับผมประจำอาทิตย์นี้นะครับ อาทิตย์นี้นะครับเป็นการพบกันระหว่าง WaKim นะฮะกับ deck Black Clover แดงแอสตาสุดเก่งกาจนะฮะแชมป์ยิมหลายสมัยเหลือเกินนะครับปะทะกับน้องปอนนะฮะนี่ก็แชมป์บ่อยไม่แพ้กันนะครับ วันนี้น้องปอนมากับ deck YuYu Hakusho นะครับสีแดงนะครับสายคุราม่านะครับผมต้องมาดูกันว่าจะเป็นดาบของ ผู้ใช้เวทมนต์นะฮะหรือว่าพลังของคุราม่าชนะไปนะผมไปดูกันเลยครับ นะครับ เสร็จอาร์ตบอลนะครับผมว่าคิดฝั่งเริ่มก่อนนะฮะแล้วก็ลงมิโมซาไปแล้วผ่านครับผมเป็นตาของปอนะลงคุราม่าครับผมลงคุณแม่นะเบอร์สี่หาของครับ แต่ไม่เลือกไม่เอาฮะแล้วก็ผ่าน turn ไปนะฮะ เล่นกันไวจริงนะครับคู่นี้เป็นฝั่งของ WaKim ครับลงโจทิ้งฮะ งั้นลงรีเบ้ครับโจการ์ดหนึ่งใบครับเอาการ์ดในมือหนึ่งใบเป็นไส้นะฮะ แล้วก็สามารถ raid แอตตาได้นะฮะ ตัวเลือกเป็นโนเอลฮะแล้วยังไงถือไม่เอา โอเคครับแล้วก็ผ่าน turn ไปนะฮะเป็นฝั่งของปอนกับไปขั้นของเอตดอร์ครับผมลงนี้นะครับจวดทิ้งฮะ เหมือนจะไม่มี curve ต่อครับมันต้องทำแบบนี้ฮะแล้วก็ทิ้งขอสี่ไปแล้วผ่านนะ เข้าสู่ตาวาคิมครับ เอาครับบิดเอ็กตาดอร์ฮะโจหนึ่งครับอ่าได้เป็นแอสตานะฮะ ลงลงเอลสองจี้ฮะ จากนั้น raid มิโมซาขึ้นไปครับเมื่อ raid โจหนึ่งครับเมื่อให้หนึ่งอย่างครับผมเล่นอีเวนต์ เอ พี หนึ่งไอ้ข้อสองคอร์สไม่เกินสองหนึ่งนะฮะจากฟรีนะครับแล้วก็ไปนี้บอกมาเล่นนะฮะ หยิบได้โนเอลหรือถ้าเกิดหยิบเมโนเอลมิโมซาได้ เอ พี หนึ่งนะครับผมก็เป็นการ combo ที่คุ้มค่าฮะ งั้นจะหนึ่ง เอ พี ครับ เหลือลงเป็นแอสตาที่ตำแหน่งหลังครับผมแล้วก็มิโมซาตีไปฮะ ตีไปชน raid trigger ครับขึ้นมือฮะผมพอยัง raid ไม่ได้ครับจี้ไม่พอฮะ ฝั่งของปอลุยบ้างครับผมอ่าเอาคุณแม่ขึ้นไปฮะ ลงน้องสองตี้ active ฮะ อ่าลงมาโจนหนึ่งครับผม งาน final นะเด้ง เอ พี ขึ้นมา ลง สี่พัน ทิ้งแล้วก็ special เยลทิ้งไปเลยฮะ แล้วตีฮะ ได้เป็นอ่าเป็นโนเอลโจนหนึ่งครับผม แล้วพาของวาคิมอีกครั้งหนึ่งฮะ อันแอสตาขึ้นไปฮะ รีเบ้ก็ขึ้นเหมือนกันแหละครับเนี่ยโอ้โห โนเอลก็ขึ้นฮะขึ้นสามตัวเลยเหรอ ดุดันสุดๆไปเลยฮะ แล้วลงเป็นดีเบ้ครับโจหนึ่งฮะ เอามือหนึ่งใบยัดไปไส้ไปนะฮะ และลงโนเอลอีกทีนึงฮะ แล้วเลดเลยไหมหรือยังไง มาเป็นแอสตาห้าหนึ่งครับผมเลดเหยียบทิ้งไปฮะ พันห้าตีก่อนครับเข้าแน่นอนวันนี้อัพ special trigger ครับยิงแอสตาทิ้งไปฮะ ไลท์ค่อนข้างแข็งแกร่งฮะผมห้าตียังเข้าไลท์อยู่ครับผม อ่าเลดได้ครับผมอ่าถือว่าเลดค่อนข้างสวยฮะ เลดหยุดได้สอง wave เลยนะครับถือว่า life ค่อนข้างช่วยเหลือเนี่ย ก็ดันคุณละมาขึ้นไปฮะ ลงคุณละมาติดตัวหนึ่งตัวหนึ่งครับผม เป็นสองจีลงมาจู่ฮะแข็งแกร่งสุดเลยนะวันนี้ โจอีกไปฮะ โอ้โห final สองตาติดเลยฮะ อ่าลงเอเลคุราม่าไปฮะแล้วก็เตะคุราม่าสามตัวฮะโอ้โห แล้วใช้เทคเลยไหมอ่าเทคของตัวนี้ครับทิ้งมือสองใบฮะเป็นเลเบลลงมาครับมี snipe ครับผมไปเลยครับจังหวะนี้ snipe impact ฮะ อ่าได้เป็น color trigger ครับ แล้วก็ตีอีกทีหนึ่งฮะ final ฮะ นี่ขึ้นมือครับแล้วผ่าน turn ไปเลยครับ โอ้โหจังหวะนี้นะครับโดนค่อนข้างหนักหน่วงเลยครับ เพราะดันขึ้นไปหมดแล้วนะฮะแต่ว่าฝั่ง life ของน้องปอนช่วยได้เยอะฮะทั้ง special ทั้ง rate จังหวะนั้นนะฮะ กดอีเวนต์ครับ เปิดสองหยิบมิโมซ่าครับถ้าหยิบมิโมซ่าเด้ง เอ พี ขึ้นมา แล้วก็ยังล้ำต่อฮะ หยิบโนเอลก็ได้เด้ง เอ พี ฮะ วันนี้เกมตามหนักมากครับ มือเหลือแค่ใบเดียวฮะเพราะว่าเมื่อกี้น้องบอลก็ ดันไปสุดเหมือนกันฮะ แล้วก็ลงมิโมซ่าไป front line ครับแบบไม่ rate ฮะ เหมือนจะกดเทคครับผม อ่าตีสี่พันนะผมอ่าแล้วก็เจ็บเป็น rate อีกแล้วฮะได้ขึ้นมือฮะ ยังคงเข้าไลฟ์อยู่ครับผมอ่าได้ไป active ฮะ แล้วก็ผ่าน turn ไปนะครับ เอ็กตาดอร์ครับผมจังหวะนี้เหมือนจะ มีทางปิดแล้วหรือเปล่าหรือยังไงเอ่ย ยังตีเข้าอยู่ครับตอนนี้ อันนี้ทุกหน้าตีเข้าหมดนะครับ ไปตีห้าพันนะ อ๋อมี ถ้าเกิดว่ามี attack ห้าพันจะมี Impact นะคนนี้ อ่า ได้ไปเก็ตขึ้นไปนะฮะ แล้วตีเลยฮะ อ่า ไลท์ตัวหนึ่งฮะ ไม่ เหมือนจะไม่ช่วยฮะไลท์แล้วเกมไปเลยครับผม ด้วยการบุกกระหน่ำอย่างรุนแรงนะครับผม <laughs> ได้เป็นเกตสามแบบขึ้นมือทำอะไรไม่ได้จริงๆครับจังหวะนี้ ก็จบเกมไปด้วยชนะของน้องปอครับผม ก็จบกันไปแล้วนะฮะสำหรับคลิปในวันนี้นะครับผมสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจเรื่องของการ์ดเกมนะครับก็สามารถแวะมาที่ร้านของเรานะครับร้าน Shin Cafe ครับตั้งอยู่ตรงข้ามมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตร่มเกล้านะครับเปิดทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์เปิดเก้าโมงเช้าปิดสามทุ่มนะครับผมนอกจากการ์ดเกมนะครับก็จะมีเรื่องของบอร์ดเกมแล้วก็อาหารเครื่องดื่มให้บริการทุกท่านแบบครบวงจรเลยนะครับทุกท่านในวิดีโอนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับพวกผม Shin Cafe ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ